บางคนนั้นฝึกตนเพื่อที่จะมีความแข็งแกร่งและอายุที่ยืนยาว บางคนก็ฝึกตนเพื่อที่จะอยากจะจดจะจำชาติที่แล้วของตัวเองได้ และบางคนก็ฝึกเพื่อที่จะต้องการมีความรักที่ยืนยาวเป็นร้อยพันปี แต่ว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าตัวเราเองนั้นจะฝึกตนไปเพื่ออะไร พวกเราคือทีมฟานเจิ้ง ได้รับคำสั่งมาให้ลงมาจากภูเขาเพื่อตรวจสอบ ความคืบหน้าของภารกิจที่ได้ให้ไว้ ได้รับคำสั่งมางั้นเหรอ เซียวหูไม่ใช่ว่าเจ้าถูกศิษย์พี่หญิงฉือเว่ย สั่งห้ามไม่ให้ลงมาจากภูเขาไม่ใช่หรือ แล้วอีกอย่างนะ น้องสาวไปนี่ นั้นมีขั้นการบ่มเพาะยังไม่ถึงขั้นปรมาจารย์เลย เธอจึงยังไม่มีสิทธิ์ที่จะผ่าน เข้าทีมฟานเจิ้งได้ เออคือว่าค่ะ แต่ว่าตัวข้านั้นเป็นองค์หญิงที่สามของอาณาจักรนะ องค์หญิงที่สาม อ่ะองค์หญิงที่สาม อย่าบอกนะว่าพวกเจ้าไม่รู้น่ะ ทั้งที่อยู่ทีมเดียวกันนะเนี่ย พอแค่นั้นแหละ นี่พวกเราตกใจ นั้นไม่ใช่ว่าพวกเราไม่รู้แต่เป็นเพราะองค์หญิงเปิดเผยฐานะขององค์หญิงต่างหาก แหมทำไมเราถึงได้ใจตรงกันแบบนี้ล่ะ แผนการของน้องไปยี่นี่หลักแหลมจริงๆที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงเพื่อให้พวกเราพวกเขาปล่อยพวกเรามา หลอก ข้านั้นเป็นองค์หญิงที่สามจริงๆนะ ฮะ นี่ข้ายังไม่ได้บอกพี่เซียวหู งั้นเหรอ ว่าที่ข้ามาสำนักนี้ได้ เข้ามาจากประตูหลัง หืม ตัวข้านั้นได้ล่วงเกินท่านหญิงมากเกินไปได้โปรดให้อภัยข้าด้วยเถิดตัวข้านั้นมิได้ตั้งใจ พี่เซียวหูไม่ใช่ว่าพี่ชอบแบบนี้งั้นเหรอ อย่าทำแบบนี้เลยตัวข้านั้นผิดไปแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเป็นยังไงงั้นเหรอ ความสัมพันธ์อันแสนหวาน สมแล้วกับที่เป็นหัวหน้าคนใหม่ขององค์กรเรา ที่สามารถคว้าหัวใจขององค์หญิงมาได้ ข้าขอให้เขาเข้าร่วมทีมฟานเจิ้งตั้งนานแล้ว แต่ทำไมเจ้าถึงไม่ยอมปล่อยให้เขาไปงั้นเหรอ คุณกลัวว่าเขาจะเข้าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับผู้ฝึกตนงั้นเหรอ แล้วพอเขาเข้าใจความสัมพันธ์นี้แล้ว เขาก็เลือกเหมือนเดิมทุกครั้ง ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป เหตุการณ์มันจะเป็นแบบเดิม หลังจากประสบสงครามครั้งนั้นไป เขาจะได้เสียชีวิตไปมากกว่า สี่ร้อย ชีวิตและ ถูกเราฆ่าไป สองร้อย กว่าครั้งแล้วด้วย และที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็เพราะเขาเลือกเส้นทางแห่งการทำลายล้างโลกแห่งผู้ฝึกตน ถ้าเจ้าพูดกับเขาแล้ว เขายอมหยุด เราก็จะหยุดเหมือนกัน แต่ถ้าเขายังคิดจะเลือกเส้นทางเดิมแล้วก็ พวกข้าก็จะทำแบบเดิมวนไปเพื่อรักษาความสงบสุขของโลกฝึกฝน พูดได้ดี มันจะดีมากถ้าเจ้าพูดแบบนี้ได้เมื่อเจอตัวจริง ไม่ต้องห่วง ถ้าเขาคิดจะทำแบบเดิมแล้วก็ ฉันมีแผนสำรองไว้แล้ว อาจารย์ ศิษย์พี่ฉือเว่ยบอกว่าอยากพบท่าน ฉือเว่ย นั้นข้าไปก่อนนะ เจอกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่มันน่าหดหู่มาก ถ้าหัวหน้ามาเห็นมัน เขาจะไม่ยอมอยู่เฉยๆแล้วแน่ๆ เอิ่ม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อ่ะ ทำไมถึงมีแต่ข้าคนเดียวที่สามารถใช้ดาบบินได้ล่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราเดินไปไม่ดีกว่าเหรอ พอดีว่าข้ายังไม่ได้รับการฝึก ข้าก็เลยยังใช้ดาบบินไม่ได้ ส่วนระดับของข้านั้นต่ำเกินไปที่จะใช้ดาบบินขอโทษด้วยค่ะ การใช้ดาบบินอยู่แล้วกันสามคน มันใช้แรงมาก และข้าก็กำลังจะหมดแรงแล้ว นั้นเจ้าอยากจะพักไหม พวกเราสามารถลงไปเดินข้างล่างได้นะ น้อยแน่ ทำไมถึงทำงานกันช้าขนาดนี้พวกเจ้าอยากจะโดนพวกนิกายปีศาจฆ่าตายใช่ไหม คนของเราตายไปมากหลังจากเข้าไปหาของให้พวกท่าน แล้วปีนี้พวกท่านก็ยังสั่งให้มาหามากกว่าเดิมตั้งห้าเท่า นี่มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ พวกแกเป็นแค่คนธรรมดามีสิทธิ์ที่จะเถียงเหรอไงพวก ข้าผิดไปแล้วได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย แหมแหมผู้ฝึกตนผู้สูงส่งกำลังใช้กำลังกดขี่ประชาชนธรรมดาช่างเป็นภาพที่น่าขันจริงๆ ปากเสีย พวกเจ้า พวกเจ้าเป็นใครกันจะมาขัดขวางภารกิจของสำนักข้างั้นเหรอ มันไม่สำคัญหรอกว่าพวกเราจะเป็นใครแต่ถ้าพวกเจ้ากดขี่ประชาชนธรรมดาแล้วล่ะก็ พวกเราก็จะปกป้องประชาชนเหล่านั้น ตั้งแต่เซียวหูลงมาจากภูเขาสงครามก็ใกล้เข้ามาทุกที อยู่ห่างๆนะ แต่ว่าการจะเอาชนะศิษย์ระดับนี้ ไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่ว่าเราไม่อยากเปิดเผยพลังที่แท้จริงของเราให้ไปยี่เห็น เป็นอะไรไปล่ะพอคนดีกลัวซะแล้วงั้นเหรอ จะทำไงดี เจือหยานข้าขอฝากให้เจ้าจัดการด้วย เป็นไปไม่ได้ เออ จำไว้คนระดับอย่างเจ้าน่ะไม่สมควรที่จะมากดขี่คนอื่นหรอกนะ เพราะเจ้ามันอ่อนแอเกินไป ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวศิษย์พี่ของข้ามาแกตายแน่ ง่ายชะมัด สมแล้วกับที่เป็นท่านหัวหน้าเอาชนะภายในกระบวนท่าเดียว ดาบของพี่นั้นเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอ ทีหลัง ใช้ข้าแบบนี้อีกข้าจะไม่ให้อภัยแล้วนะ ข้าขอโทษด้วยละกันเดี๋ยววันนี้ข้านวดให้โอเคนะ นึกว่าพวกฝึกฝึกตนจะมีแต่คนสารเลวซะอีก ถึงจะได้ยินมาบ้างว่ามีคนดีก็เถอะ แต่ก็ยังไม่เคยเจอสักคน ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ข้าขอโทษด้วยเดี๋ยวจะปลดเชือกให้เดี๋ยวนี้ล่ะ หรือว่าที่เขาทำแบบนี้ต้องการสิ่งแลกเปลี่ยนกัน ถ้าเราไม่มีให้เขาจะฆ่าเราไหมเนี่ย กินยานี่ซะ บาดแผลของเจ้าจะได้หายดี นี่มันยาอันแสนล้ำค่าของพวกผู้ฝึกตนไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาถึงให้ข้าล่ะ ไม่เคยมีใครช่วยพวกเจ้าเลยงั้นเหรอ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ฝึก ผู้ฝึกตนหนุ่มคนนี้ นี่มันโหดร้ายเกินไปแล้ว มันทำให้ข้าเริ่มจะโกรธจริงๆซะแล้วสิ